มือใหม่ฟังทางนี้ คือ Eden Coin หมดแล้วทำยังไงดีไม่มี Eden Coin เอาไว้อัปเกรด life skill ทำนู่นทำนี่เลย เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงมีคำถามในใจแบบนี้นะ ซึ่งซิกมาได้รับในส่วนของคำถามนี้มาเยอะมาก วันนี้ซิกมาก็เลยจะไกด์ในส่วนของแนวทางการหา Eden Coin นะครับ ตัวเงินเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับว่ามันพอจะมีช่องทางการหายังไงได้บ้างนะครับ อาจจะช่วยลดภาระในการหาเงิน Eden Coin ของเพื่อนๆที่กำลังตามหาอยู่ได้นะครับในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
บริการเติมเงินเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย น่าเชื่อถือ เปิดบริการมานานกว่า 5 ปี ดูchannel ของ zixmaone จะเติมเยอะเติมน้อย ตัวละครก็เก่งแบบ 100%คิดถึงเรื่องเติมเกม คิดถึง PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin อยู่กับผม zixmaone ครับผม และวันนี้อย่างที่เกริ่นบอกเลยครับ เราจะมาดูในส่วนของเจ้าตัว Eden Coin ตัวเนี้ยนะครับว่าเนี่ย Eden Coin ตัวเนี้ยมันหามาจากไหนได้บ้างนะครับ มันพอจะมีวิธีหาได้ไหม เพราะว่าใช้ในส่วนของ Eden Coin ในการอัพทรัพยากรเนี่ยเยอะเหลือเกินจนแบบมันไม่พอใช้ ยิ่งเล่นบางอาชีพเนี่ยมันต้องใช้ Eden Coin ในการบอทสูง เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูช่องทางการได้รับ Eden Coin แล้วกันนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอฝากกลุ่ม community ของ zixmaone ด้วยนะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description เลยเป็นกลุ่ม Facebook นะ เอาไว้แบบมาหาข้อมูลหรือมาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น part ไปนะครับ น่าจะมี2 part นะ เป็น part ของแบบคนเติมเงินกับคนที่ไม่เติมเงินแล้วกันว่าหายังไง เอาเป็น part ของคนเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเติมเงินเนี่ยมันซื้อได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ มาดูในส่วนของ RO Shop ตรงนี้นะ แล้วมาดูรายสัปดาห์ส่วนมากอ่ะเราจะซื้อในส่วนของการเติมเงินรายสัปดาห์นะครับ ว่ามันพอจะมีอะไรบ้างให้ไปดูที่ Special Offer ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ให้ดูที่เนี่ยเจ้าเหรียญ Eden Chest ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นกล่องไม่แน่ใจว่ามันมีกี่กล่องนะซิกมาก็ลืมแล้วนะครับ แต่ว่ากล่องนึงอ่ะมันจะมี Eden Coin อยู่ 2 ล้านเลย ซึ่งมันจะรีเป็นสัปดาห์นะครับ6 วัน 4 ชั่วโมงเห็นไหม เดี๋ยวมันสัปดาห์หนึ่งมันจะรีมานะครับ ออกประมาณ 3-4 กล่องนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันลองคลิกดูนะ หรือว่าคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยว่ามันรีกี่กล่องนะครับ พยายามมาเช็คที่ Special Offer นะครับว่ามันจะมีกล่องอะไรบ้างครับ อย่างอันเนี้ยมันสัปดาห์ละ 40 กล่องนะครับ กล่องละ 70 แมว อันเนี้ยถ้าเราเติมน้อยตรงเนี้ยมันก็จะดูหนักไปหน่อยนะครับ 40 ถุงเงินตรงเนี้ยมันจะได้อยู่ 40 ล้านเลยนะ แต่ว่ามันจะเสียเงินประมาณ 3,000 นะครับ ซึ่งมันเยอะไงตรงนี้นะครับ อาจจะซื้อแบบน้อยๆมาแบบน้อยๆแต่ถูกๆ อันเนี้ยลดไป 70% เลย Eden Chest ตัวนี้นะครับ ซื้อไปเลยประมาณ 4 กล่องนะฮะ ก็ต้องใช้ในส่วนของหัวหอมหรือว่าเหรียญแมวเนี่ยนะครับ ก็คูณ 4 ไปหรือว่าคูณ 3 ไปนะครับ ตกอยู่ประมาณไม่เกินประมาณ 300-400 บาท ประมาณนี้นะครับในสัปดาห์หนึ่งเราก็จะได้เงินประมาณเกือบ 10M แล้วส่วนของ Eden Coin นะครับในการเล่นต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับลองมาดูที่ Special Offer นะและในส่วนของแพ็คทั่วไปอ่ะมันจำกัดไงมันไม่ใช่เป็นแพ็ครีรายสัปดาห์นะมันเป็นแพ็คที่แบบซื้อครั้งเดียวนะครับบางแพ็คมันก็มีเงินอยู่ในนั้นนะครับลองมาเช็คดูได้นะครับแล้วก็ไปดูที่ Elf Farm นะครับอันนี้คือการไต่หอนะไต่ไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะปลดล็อกเห็นไหมอันนี้ Elf Farm ชั้น 60เนี่ยนะครับเขาก็จะปลดล็อกกล่องตัวนี้มาชั้น 70 ก็จะปลดล็อกกล่องตัวนี้มาอันเนี้ยจะใช้เพชรในการซื้อแล้วจริงๆเพชรเนี่ยมันก็ไม่ได้เติมตังอะไรนะมันเป็นการเล่นคอนเทนต์ในเกมแล้วเราก็ได้มาเพชรเป็นรายสัปดาห์ก็ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถเอาตัวหัวหอมหรือแมว <laughs> ขอเรียกหัวหอมแล้วกันซิกมาขอเรียกหัวหอมนะ ซิกมาจะเอาหัวหอมตัวเนี้ยเติมเพชรก็คลิกที่เพชรตรงเนี้ยก็ใช้หัวหอมในการเพิ่มเพชรได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ของคนเติมเงินก็สามารถได้เพชรมาแบบไม่ต้องรอรายสัปดาห์ที่เราทำกิจกรรมก็ได้แล้วเอามาซื้อพวกกล่องตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีเงิน support อยู่นิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นกล่องที่เจาะจง Eden Coin โดยเฉพาะไงเพราะฉะนั้นเน้น Special Offer แล้วเอาหัวหอมมาแลกดีกว่านะครับนี่เห็นไหมเป็นกล่องพวกนี้นะครับแล้วก็ซื้อตรงๆเลยตรงนี้นะแต่ว่ามันค่อนข้างมีราคาไงมาดูกัน1ล้านเนี่ย1ล้านมันอยู่ล้านละ100อ่ะนะครับก็ลองตีไป10ล้านก็ 1,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับกับตรงเนี้ยนะครับการซื้อตรงนี้ก็ ใช้ประมาณ 300-400 บาทก็ได้เกือบ10ล้านแล้ว นะครับมาดูตรงนี้แล้วกันนะและถ้ามันมีอะไรที่มันตกค้างอ่ะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ description เลยนะแต่เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ดีกว่าในส่วนของคนที่ไม่เติมเงินหรือเล่นฟรีๆหรือเล่นงบน้อยล่ะเขาจะมีวิธีการหา Eden Coin ยังไงบ้างไปดูกัน อันดับแรกเลยซิกมาอยากให้มาดูในส่วนของคะแนนนะครับขวาบนของการเข้า backpack แล้วก็คะแนนด้านขวาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีหลายๆหัวข้อเลยโดยหัวข้อแรกเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในกิลด์นะแล้วเราจะได้เหรียญกิลด์มาตรงนี้นะครับซึ่งมันจะมีในส่วนของเงิน Eden Coin อยู่กล่องนึงนะครับมันแลกได้สัปดาห์ละ3ตรงเนี้ยมันจะได้อยู่ 300,000 นะครับเสียเพียงแค่300ซึ่งหาง่ายมาก300กิลนะครับผมตรงนี้อ่ะมาแลกได้หัวข้อกิลตรงนี้นะต่อไปไปดู Union เนี่ยเคยสอนไว้แล้วนะครับว่าหาได้ยังไงแล้วก็หาเยอะๆยังไงอันเนี้ยสามารถคลิกได้ที่มุมขวาบนเลยนะอ่ะแล้วในส่วนของหัวข้อของ Union Shop เนี่ยมันจะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็น3กล่องอันเนี้ยก็ได้ 900,000 เหมือนกันจากตรงตะกี้กับตรงเนี้ยเนี่ยได้เกือบ2ล้านแล้วเห็นไหม1.8 ล้านแล้วนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของ Academy เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการทำอาจารย์ลูกศิษย์นะครับแล้วเราจะได้เหรียญมาจากการที่ลูกศิษย์ทำ quest หรืออาจารย์ทำ quest แล้วเราก็จะรับในส่วนของเหรียญตรงนี้มาแลกอีกทีนะครับซึ่งรายสัปดาห์แลกได้5ครั้งนะครับการทำเหรียญเนี่ยอาจารย์อาจจะได้เหรียญเยอะนะครับส่วนลูกศิษย์ก็จะได้เหรียญส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าลูกศิษย์เขาจะได้ EXP เยอะไงนะครับเอาเป็นว่าในเรื่องอาจารย์ลูกศิษย์เรายังไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเราจะได้เหรียญตัวนี้มาเพื่อแลกในส่วนของเงินถ้าหากเงินไม่พอก็รับไปจุๆเลยอีก 350,000 กล่องต่อสัปดาห์นะครับซึ่งใช้มากสุดถึง75เหรียญเลยนะครับซิกมาก็เล่นไปสัปดาห์หนึ่งแล้วยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนะครับก็ได้มา90เหรียญแล้ว นะครับ ตรงนี้เกือบสัปดาห์แล้ว และในส่วนของร้านค้าที่เป็นหัวข้อร้านค้าคะแนนก็จะมีประมาณนี้แหละในการแลกเงินนะครับ ตรงนี้ก็เก็บไปแบบ 3 ล้านกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้ออื่นกันดีกว่าครับ หัวข้อถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อที่เราจะใช้ในส่วนของ Blessing นะครับที่เราคลิกตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีอัตราการ drop 6 เท่านะครับ วันหนึ่งเราจะได้ 30 นาทีเนาะตรงนี้ไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับเราเอา Blessing เนี่ยกดเปิดนะครับแล้วก็ไปฟาร์มในส่วนของ monster ฟาร์มปกติก็ได้เงินแล้วจากตัว monster แบบเงินเข้าตัวเราเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะได้ไอเทมด้วย ซึ่งเรามีวิธีการดูไอเทมว่าไอเทมตัวไหนขายดีหรือขายแพงดังนี้นะ ให้เรามาคลิกที่ตลาดนะครับ trade ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ต้องการซื้อในหัวข้อแผงลอย สังเกตว่ามันจะมีไอเทมอยู่บางอย่างนะครับ ที่ว่าเราคลิกเข้าไปแล้วมันจะเหลือ0อันนะครับ ให้เราตามเข้าไปดูในเลเวลที่เราสามารถหาได้นะให้เราตามเข้าไปดูอย่างเช่นไอตัว Large Jalopy ตัวนี้ใช่ไหมมันเป็นเจลปี้ขนาดใหญ่ที่แบบคลิกเข้าไปก็แบบไม่มีใครขายเลย หรือว่ามันหาไม่ได้หรือยังไงนะครับ เราก็สามารถดูได้อาจจะย้อนกลับไปที่ medium ตรงนี้นะ แล้วเราคลิกตรงๆที่ตรงนี้เลย แล้วก็ดูวิธีการได้รับนะฮะ สังเกตว่ามันจะเป็น monster ในระดับที่เลเวลเราสามารถตีได้ เราก็สามารถไปบอทตรงนี้ก็ได้นะครับ บอทเพื่อเอาเก็บ Large Jalopy มา หรือว่าวิธีการหาคุ้มๆก็พยายามอย่างเช่น อยากได้ในส่วนของไอเทมด้วยตัว Archer Skeleton ตอบโจทย์มากนะครับ Archer Skeleton เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของการ์ดม่วงด้วย แล้วก็ได้ในส่วนของ Large Jalopy ด้วยนะครับ มันก็จะเป็น 2 ต่อเลยในการเปิด Blessing ปกติแล้วผมรู้เลยว่าพวกเราอ่ะจะเปิด Blessing เพื่อหาการ์ดม่วงนะครับ แต่พยายามหา monster การ์ดม่วงที่ drop ขยะราคาแพงนะครับ เราจะได้ในส่วนของ Eden Coin ด้วย ถ้าเราอยากจะหาการ์ดม่วงอย่างเดียวโดยไม่สนที่ว่าขยะ monster จะแพงหรือเปล่านะครับ มันก็จะทำให้ตัวเราอ่ะขาดแคลน Eden Coin นั่นเองนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าจะต้องเติมเงินซื้อเติมเงินซื้ออย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายฟรีเนี่ยต้องทำแบบนี้นะอย่าลืมนะครับ อย่ามัวแต่หาการ์ดม่วง หาขยะด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ Eden Coin เยอะๆ หรือขยะเอาไปทำของในอนาคตของเราอะนะฮะ อย่างเช่นเลเวลของ Sigma ตอนนี้เลเวล 52 ใช่ไหมก็เปิดดูเนี่ย ไอตัวที่ Sigma บอกแกก็คือ Archer Skeleton ใช่ไหมครับ Sigma ก็จะไปดูในส่วนของ Archer Skeleton เห็นไหมครับว่ามันมีการ drop เนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นขยะราคาแพงมันมีกระดูกด้วยอ่ะพยายามดูนะมันมีไอเทมที่เป็นขยะสีขาวกับสีเขียวนะครับและเป็นสีเขียวที่คนต้องการสูงนะครับแล้วก็มีการ์ดม่วงด้วยได้หลายต่อเลยเห็นไหมเผื่อได้การ์ดม่วงด้วยการ์ดม่วงใดๆก็ตามอ่ะราคาแพงหมดเพราะว่ามันจะมีในส่วนของระบบรับซื้อไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะได้การ์ดม่วงที่แบบคนไม่ใช้แต่ว่ามันขายไม่ออกอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะระบบรับซื้อตลอดนะครับและเมื่อพอเราได้ขยะแล้วทำยังไงครับบางคนอาจจะลืมไปว่าไอเทมขยะอันนั้นอ่ะมันเป็นไอเทมที่มีความต้องการสูงทางตลาดนะครับ บางคนแค่คลิกเข้ามาเพื่อที่จะขายขยะนะฮะก็คือแบบสมมุตินะผมสมมุติว่าตัวนี้คือ Rat Jalopy นะครับให้เราคลิกเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับบางคนกดขายเลยนะครับกดแค่แบบจำนวนให้มันสูงสุดแล้วก็ขายเลยนะครับอย่าลืมว่าของในตลาดอะที่เราให้ดูตะกี้นะครับหรือวิธีการดูอะมันไม่มีในตลาดแล้วคนต้องการสูงให้เราคลิกอย่างนี้ครับ คลิกให้เป็นราคาสูงสุดอย่าง Rat Jalopy อะสามารถทำราคาสูงสุดได้ 4,000 เลยนะ อย่างตัวเนี้ยไบเก้นก็เหมือนกันไบเก้นเนี่ยผมขายไปสักพักแล้วในราคาสูงสุดแบบเต็ม maximum เลย 4,000 นะครับแล้วมันโดนหักภาษีไงแล้วผมขายไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะนะในจำนวน100-200 อันเนี่ยครับพอกดรับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมได้ 700,000 เลยโดยปกติแล้วเราจะเอาของพวกนั้นมาขายโดยที่เราลืมคำนึงว่าในส่วนของตลาดเนี่ยเขามีความต้องการสูงโดยเราสามารถวางนะครับแล้วก็เปลี่ยนราคาให้เป็นสูงสุดได้แล้วก็รอเงินเข้านะครับจากแบบว่าเราลงไปในราคาสูงสุดอะแทนที่เราจะได้แบบ 800,000 เนี่ยเราเหลือ 400,000 อย่างเงี้ยหายไปครึ่งๆเลยครับอย่าลืมตรงนี้ด้วยอันนี้นะครับมันจะทำให้เรามีเงินเยอะนั่นเองมีเงินพอใช้นะครับและในส่วนสุดท้ายที่ซิกมาจะมานำเสนอค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับซึ่งมันเป็นวิธีการเฉพาะแค่ blacksmith หรือว่าสายพ่อค้านั่นเองนะครับคือการทำใบธาตุขายนั่นเองนะครับซึ่งมันมีในเรื่องของกำไรต้นทุนแหละแต่ทีเนี้ยในเรื่องการทำใบธาตุเราควรทำให้มันเป็น 100% ก่อนหรือว่าเก็บเลเวลให้สูงๆในระดับประมาณเลเวล60บวกๆ60หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันเป็น 100% ทำแล้วไม่แตกเราจะสามารถคำนวณกำไรต้นทุนได้นะครับอันนี้คือการทำใบธาตุนะซึ่งตลาดใบธาตุมันจะมีอย่างนี้ฮะเราคลิกที่ต้องการซื้อใช่ไหมแล้วเราไปดูที่ converter นะครับเราจะเห็นว่ามันมีใบธาตุราคาแบบมากสุดคือ 201,000 นะที่ตั้งได้มันจะมีราคาประมาณนี้แล้วคนก็ตั้ง 201,000 นั่นแหละเพราะว่าเราซื้อจาก NPC 400,000 เลยไงนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดตรงนี้แล้วก็วิธีการคำนวณกำไรต้นทุนนะครับในการทำใบธาตุอ่ะคลิกมุมขวาบนอีกทีนะครับเพื่อนๆจะเข้าไปดูในส่วนของคลิปการทำใบธาตุของพ่อค้าแล้วลงรายละเอียดเรื่องกำไรต้นทุนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่ามันได้กำไรจริงๆต่อวันนะครับผมแต่มันมี limit กำไรต่อวันนะอันนี้ฝากด้วยนะครับคลิกด้านขวาบนเลยเอาละครับสิ่งสุดท้ายที่ซิกมาอยากจะฝากไว้ก็คือต่อให้มันมีช่องทางการหา Eden Coin เยอะแค่ไหนถ้าเราไม่บริหารทรัพยากรตัวละครเรามันก็หมดได้นอกจากว่าคุณจะเป็นสุลต่านเติมไม่มีวันหมดนะครับคุณจะมี Eden Coin เหลือแต่ว่าคนที่หาเก่งแค่ไหนแต่ไม่ได้เป็นสุลต่านหรือว่าไม่ได้เติมแบบเติมเติมอย่างเดียวเติมอย่างเดียวอ่ะยังไงก็หมดนะครับเพราะว่ามันมีในส่วนของการใช้ทรัพยากรเกี่ยวกับ Eden Coin เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการอัพ life skill นะครับอันนี้ตัวหนักเลยนะครับใช้แบบอัพให้แบบเป็นเลเวลสูงๆแต่ละอันเนี่ยหนักมากนะครับในส่วนของการใช้ Eden Coin แล้วก็อีกหน่อยปัจจุบันตอนนี้ซิกมายังไม่ถึง 60ไงมันจะมีในเรื่องของการออฟแมวนะครับเป็นการ enchant เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตรงนั้นก็หนักมากในการเสียเงินนะครับแล้วก็มีเรื่องตีบวกโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นการมี Eden Coin ของเราต้องแบ่งปันหรือว่าจัดสรรการใช้ทรัพยากรให้ดีนะครับอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายจนหมดนะครับพยายามคิดว่า Eden Coin ที่เรามีใช้อะไรแล้วตัวเราจะเก่งที่สุดเอาแบบนี้ก่อนแล้วค่อยลำดับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีงบเนี่ยไม่ต้องรีบเลยนะครับเราเป็นสายฟรีไงนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้คลิปของ Sigma ด้วยนะครับหวังว่าเราจะได้เจอกันใน live stream นะแล้วเจอกันใหม่นะฮะกดไลค์เยอะๆนะสวัสดีครับขอให้ร่ำรวยฮะ